สวัสดีครับ นี่ผมชื่อเอกราช สมการ อยู่ห้องอท12กไก่ เลขที่25อันนี้เป็นโครงงาน เครื่อง นับบัตรคิวนะครับโดยเครื่องนับบัตรคิวนี้ จะแสดง ตัวเลข display และ เสียงด้วยนะครับ โดยมีทั้งหมดช่องอยู่ทั้งหมด4ช่องจำนวนช่องในการกดนะครับ แล้วหมายเลขทั้งหมดที่แสดงก็คือ0ถึง99ช่องบริการใน4ช่องนะครับ จะดู body ข้างนอกก่อนคือด้านนี้จะเป็นสวิตช์ ปิดเปิดเครื่องนะครับ ด้านล่างนี่เป็นปุ่มเป็น output ของออกที่ไปต่อเข้ากับ power amp ด้านล่างนะครับ แล้วนี่เป็นฟิวนะครับ หน้าต่อไปมาสู่ด้านนี้เลยนะครับ ด้านนี้ครับ ด้านนี้เป็นช่องเสียบ output ของสวิตช์นะครับทั้ง4ช่องตั้งแต่ข้างบนนี้เป็นชุดช่อง1ช่อง2ช่อง3แล้วก็ช่อง4ถ้ามีฟังก์ชันการ save เวลาค่าที่กำหนดไว้นะครับแล้วก็เข้าในโหมด sleep นะครับ ปุ่มต่อไปก็คือปุ่ม Open คือเปิดค่าเก่าที่เรา save ไว้นะครับผม ต่อไปมา เรามาลองดูเรามาลอง ทำการจำลองการทำงานของเครื่องเลยนะครับโดยการเปิดปุ่ม Open นะครับ ไฟก็แสดงผลดังนี้นะครับ ต่อไปเราจะทำการลองกดที่ช่องหนึ่งขึ้นมาดู จะได้ยินเสียงดังนี้
เชิญหมายเลข 1ที่ช่องบริการ 1ค่ะ
ต่อไปเราจะกดที่ช่อง2ดูนะครับ
เชิญหมายเลข 2ที่ช่องบริการ 2ค่ะ
ต่อไปเราจะกดช่อง3นะครับ
เชิญหมายเลข 3ที่ช่องบริการ 3ค่ะ
แล้วก็ช่อง4
เชิญหมายเลข 4ที่ช่องบริการ 4ค่ะ
แล้วในโหมดการทำงานนี้จะมีโหมดการทำงานอีกหนึ่งโหมดนะครับก็คือ การ display ครับคือเอาอนาล็อกมาควบคุมโดยการใช้ LDR ควบคุมความสว่างของ display นะครับคือถ้าแสงน้อยความสว่างจะมากนะครับอย่างเช่นถ้าตอนนี้ ความสว่างมากนะครับ display ตัวนี้ก็สว่างน้อยนะครับแต่ถ้าความสว่างน้อยขึ้นมาอันนี้หัวมือบังนะครับจะทำให้ display สว่างมากขึ้นไปครับ อันนี้คือโครงงานทั้งหมดที่ผมได้ทำครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับพอเลียวก็ได้เลย
บาย